คีบสกิลวอร์มพรีราวพรี ผม LovelyPoppyJung ครับ มาเลยเว้ย สวัสดีครับทุกท่านในคลิป skill round three ผม LovelyPoppyJung ก็ I'm a new MC วันนี้มาเปลี่ยนบัญชีเพราะแรปเปอร์ปลูกผักคะน้าใครนะ ไอ้นิโลไอ้นี่มันวิปริตไปเรียนปลูกผักในป่าช้า กูจะขอแนะนำให้มึงและ ENERGY ไปแดกยากที่สมองมึงเป็นแบบนี้เพราะกระดูกผีในผักคะน้ามึงอย่าเป็นเลยนะแรปเปอร์เพราะกูมั่นใจว่ามึงบ้า แล้วมึงก็ยังมีหน้ามาทำซ่ากับกู เพลงมึงรับไม่โคตรมั่วเดี๋ยวกูจะตบให้หัวเป็นรูโอ๊ยแรกกูก็สงสัยแต่ได้ยังไงทำไมไม่ดู ก็เพราะว่าเพลงที่มึงแรปมันร้องออกมาจากหัวจูกูไม่จำเป็นต้องดูเพราะว่ามึงคงจะไม่รอด แต่เป็นเพราะกูไม่ประมาทกูถึงต้องดูให้รอบคอบมันเป็นเพราะว่าเหรียญในป่ามึงถึงรอดมาตั้ง3 รอบงั้นชีวิตมึงจบแค่นี้ว่ากูจะส่งมึงกลับที่ชอบรายต่อไปไอ้ ENERGY มึงมาเจอกูรอบนี้เดี๋ยวกูจะตบมึงตกเก้าอี้เพราะกูฟังเพลงของมึงแล้วจะฟังยังไงก็อ่อนอยู่ดีเพราะฉะนั้นมึงควรกลับบ้านแดกผักคะน้ากระดูกผีอย่าทำเป็นปากดีฉันตีกูแจกฟรีรองเท้ากูมีไว้ทำท้าไว้ตบกาบาลมึง3 ทีเพราะกูหาไอ้ไปที่มึงรอไปจะตบทำนองและปิดทีเพราะฉะนั้นมึงควรกลับบ้านอย่าไปเลยแรปเปอร์ไอ้หน้า เป็นไง นี่แค่ sample นะน้อง
Mamma mia, I got it! It's me, Mario!
มึงเจอกระตบที่กระโหลกไอ้เนี่ยมึงแค่กระโปรงในโรทีเอ็นจีมึงเจอกระสลับบอกขยี้มันทำป่าดิเดี๋ยวมึงเจอกระเตะฟรีเหยียบฟรี2 ทีแค่นี้มึงอย่าเพิ่งงงอย่าเพิ่งงงอย่าเพิ่งงงไอ้กระโปรง MC กูเลิฟรีป๊อปปี้จังมาเชื่อเฉือนด้วยบุรีกูจะส่งพวกมันลงขุนนรกเวทีกลับบ้านไปหลับซักบ่องตัวกูหวังดีว่ะ
แค่นี้เว้ย ตายซะ